ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติม ก็ไม่ได้ยากนะคะ ตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มทวินามหรือพัวซองหรือการแจกแจงของตัวแปรสุ่มปกติ t chi square นะคะ มันจะมีในหนังสือสถิติหลายๆเล่มเขาจะใส่ไว้ที่ท้ายหนังสือนะคะ สำหรับการแจกแจงตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มทวินามมันมีองค์ประกอบอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เวลาเราจะหาค่าความน่าจะเป็นจากตารางที่ให้เรานะคะเราต้องรู้ค่า n ตามโจทย์ของเรานะคะรู้ค่า p ว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเลขในตารางจะเป็นค่าความน่าจะเป็นนะคะของ x ค่าต่างๆ สิ่งที่อยู่ในตารางนะคะจะมีค่า n ค่า n ต่างๆเขาจะให้มามีค่า x แล้วก็มีค่า p ตามโจทย์เมื่อกี้ค่า n เราเป็น5ใช่ไหมคะเราก็ไล่หา n เป็น5เสร็จแล้ว p เป็น1 ส่วน2ก็คือ 0.5 สนใจหาความน่าจะเป็น x ค่าไหนก็ไล่ค่า x ต่อ เมื่อกี้เราหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ2ตรงนี้นะคะ อันค่าที่อยู่ในตารางเป็นค่าที่เขาคำนวณจากสูตรมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการคำนวณเอง อันนี้ตาราง ในหนังสือบางเล่มอาจจะให้ความน่าจะเป็นของ x ค่าใดค่าหนึ่งหรืออาจจะเป็นลักษณะความน่าจะเป็นสะสมก็ได้เราก็ต้องดูกติกาของตารางที่เราใช้ให้ดีนะคะว่าเขาให้ค่าอะไรมามั่ง เดี๋ยวเราดูตัวอย่างเพิ่มเกี่ยวกับการแจกแจงแบบทวินามนะคะ ความน่าจะเป็นที่คนไข้จะหายจากการเป็นโรคชนิดหนึ่งเป็น 0.4 ถ้ามีคนไข้ที่เป็นโรคนี้15คนนะคะ จงหาความน่าจะเป็นข้อกอนะคะหาความน่าจะเป็นที่มีผู้หายจากโรคนี้อย่างน้อยที่สุด10คน เดี๋ยวอาจารย์ให้หลักการวิเคราะห์โจทย์ทวินามไว้ก่อนนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ทวินาม ก็ให้นักศึกษาจด ไปด้วยนะคะ ด้านซ้ายนี้เป็นการวิเคราะห์โจทย์ทวินามนะคะ ส่วนด้านขวานี้เป็นการวิเคราะห์โจทย์พัวซอง พัวซองเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะคะมาดูที่ด้านซ้ายก่อน ตอนนี้อาจารย์ให้เทคนิคการวิเคราะห์โจทย์ไว้นะคะ การวิเคราะห์โจทย์ทวินามข้อแรกก็คือเวลาเราอ่านโจทย์เสร็จเราจะเริ่มต้นวิเคราะห์ตรงไหนนะคะก็เริ่มตรงประโยคที่โจทย์สั่งให้คำนวณ ก็ตรงข้อความจงหาจงคำนวณนะคะ เริ่มที่ประโยคตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วตรงประโยคนั้นให้เราวิเคราะห์ว่า ข้อ 1.1 นะคะ อะไรคือความสำเร็จ ความสำเร็จหาไม่ยากนะคะ ก็คือโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นของอะไร สิ่งนั้นก็คือความสำเร็จ โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัว การขึ้นหัวก็เป็นความสำเร็จ โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นที่ผลรวมลูกเต๋าเป็น9อันผลรวมลูกเต๋าเป็น9ก็เป็นความสำเร็จนะคะ ถัดไป 1.2 อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ ก็คือค่า x ที่โจทย์สนใจ หาความน่าจะเป็นค่า x เป็นเท่าไหร่ ให้หาออกมาให้วิเคราะห์ออกมานะคะ เสร็จแล้วขั้นที่2นะคะ ก็ดูว่าการทดลองสุ่มคืออะไรนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์อะไรคือความสำเร็จอะไรคือความล้มเหลว ที่จริงความสำเร็จเราได้มาจากข้อ 1.1 แล้วนะคะ จากการวิเคราะห์ใน 1.1 ค่า n เป็นเท่าไหร่นะคะ p ความน่าจะเป็นตรงนี้ต้องใส่ข้อความอะไรตามโจทย์ ความสำเร็จคืออะไรก็ใส่ไปนะคะ ในการทดลองแต่ละครั้ง x ตัวแปรสุ่มทวินามนะคะ คือจำนวนครั้งของความสำเร็จในการทดลอง n ครั้ง ทีนี้ก็เปลี่ยนไปตามโจทย์ของเรา เสร็จแล้วเราก็นำฟังก์ชันความน่าจะเป็นของการแจกแจงทวินามตัวนี้ไปประยุกต์ใช้นะคะ เอาเรากลับมาที่โจทย์ของเรา โดยเราจะวิเคราะห์โจทย์ตามขั้นตอนตรงนี้นะคะ อะไรคือความสำเร็จคะ หาความน่าจะเป็น ก็เริ่มตรงประโยคจงหาความน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ หาความน่าจะเป็นของอะไร หาความน่าจะเป็นของอะไรคะ หาความน่าจะเป็นของหาความน่าจะเป็นที่มีผู้หายจากโรคใช่ไหมคะเพราะเราสนใจผลลัพธ์ที่คนหายจากโรคนะคะเพราะผู้ที่หายจากโรคก็เป็น ความสำเร็จ success นะคะ อันนี้คือข้อ 1.1 ตามที่ให้ สรุปไว้เมื่อกี้นะคะ 1.2 อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ อย่างน้อยที่สุด 10 คนตรงนี้นะคะ อะไรคือความสำเร็จ อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ 2 ข้อความนี้จะอยู่ติดกันนะคะ เราก็แยกพยายามวิเคราะห์ให้ได้ว่าอะไรคือความสำเร็จ อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ อย่างน้อยที่สุด 10 คนตรงนี้ก็คือจำนวนครั้งของความสำเร็จ หรือค่า x ที่โจทย์สนใจนั่นเอง อันโจทย์สนใจหาอย่างน้อยที่สุด 10 คนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x เป็นอะไรบ้างคะ อย่างน้อยที่สุด 10 คน ก็คืออาจจะหาย 10 คน หรือ 11 คน หรือ 12 คนไปเรื่อยจนถึง อาจจะหาย 15 คนนะคะอันค่า x ตรงนี้ก็คือสนใจค่า x เป็นช่วง ก็คือตั้งแต่ 10 ถึง 15 นะคะ การทดลองสุ่มในที่นี้คืออะไร ถึงจะเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จคือคนไข้หาย ความล้มเหลวก็คือคนไข้ไม่หายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะเกิดความสำเร็จตรงนี้ได้ คนไข้จะหายหรือไม่หายจากโรคต้องทำอะไรกับคนไข้ ต้องทำอะไรกับคนไข้คะ ต้องรักษาคนไข้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทดลองสุ่มในที่นี้ก็คือการรักษาคนไข้แต่ละคนทำไมการรักษาคนไข้แต่ละคนเป็นการทดลองสุ่มเราบอกได้แน่นอนไหมว่าคนไข้หายแน่ๆไม่ได้ใช่ไหมคะไม่หายแน่ๆบอกไม่ได้แต่ผลลัพธ์ทั้งหมดมีอะไรมั่งเราบอกได้ใช่ไหมคะก็คือหายกับไม่หาย ถัดไปให้วิเคราะห์อะไรกันต่อคะ N การรักษาคนไข้1คนคือ1การทดลองสุ่ม ทีนี้เราจะรักษาคนไข้ไปทั้งหมดกี่คนคะ15คนเพราะฉะนั้น N คือจำนวนครั้งที่เราทำการทดลองซ้ำทั้งหมดการรักษาคนไข้ไปทั้งหมด15คนก็ถือว่าเป็นการทดลองซ้ำ15ครั้งเพราะฉะนั้น N เท่ากับ15คราวนี้ความน่าจะเป็น P ตรงนี้นะคะ P แทนความน่าจะเป็นของความสำเร็จในการทดลองแต่ละครั้งเพราะเราต้องเขียนข้อความตรงนี้ใส่เองตามโจทย์ของเราเพราะโจทย์ของเราความสำเร็จคืออะไรคะคนไข้หายจากโรคใช่ไหมอันตรงนี้เราก็เขียนความน่าจะเป็นที่คนไข้หายจากโรค จากการทดลองแต่ละครั้งก็คือจากการรักษาคนไข้แต่ละคนได้ไหมคะ นี่เราต้องเขียนเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูที่โจทย์ว่าความน่าจะเป็นที่คนไข้หายจากโรคจากการรักษาคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขาให้มาไหมให้มาเท่าไหร่ อันความน่าจะเป็นที่คนไข้หายจากโรคเป็น 0.4 ใช่ไหมคะอันค่า p ก็ 0.4 ส่วน1ลบ p เป็นเท่าไหร่คะก็1ลบ 0.4 ก็เป็นความน่าจะเป็นของความไม่สำเร็จความล้มเหลวนะคะ อันก็ได้ 0.6 แล้วเรารู้ค่า n แล้วเป็น 15 p 0.4 1ลบ p 0.6 ค่า x ที่สนใจก็คือ อย่างน้อยที่สุด 10 คนตรงนี้ x มากกว่าเท่ากับ 10อันเราก็สามารถคำนวณค่าต่างๆลงในสูตรได้แล้วนะคะ นี้ก่อนไปเอาค่าลงสูตรเดี๋ยว เรามาดูความหมายตัวแปรสุ่ม ไปด้วยนะคะตัวแปรสุ่มทวินามจะแทนจำนวนครั้งของความสำเร็จ อันความสำเร็จในที่นี้คือคนไข้หายใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนครั้งหรือจำนวนคนไข้หายจากโรคนะคะ ในการทดลอง n ครั้งก็คือในการรักษาคนไข้ทั้งหมด15คน งั้นค่า x เป็นอะไรบ้างคะ15คนอาจจะไม่มีใครหายเลยจำนวนคนไข้หาย0คนใช่ไหมคะหรืออาจจะหาย1คน2คน จนถึง15คนนะคะงั้นค่าตัวแปรสุ่มทวินามจะเริ่มที่0จบที่ค่า n นะคะ n ก็แล้วแต่โจทย์ ในที่นี้ n เป็น15 เราก็นำฟังก์ชันความน่าจะเป็นตรงนี้เข้ามาคำนวณหาความน่าจะเป็นของค่า x ที่เราสนใจงั้นตามโจทย์เมื่อกี้นะคะ เราแทนค่า n เป็น 15 ไปก่อนนะคะ p เป็นจุด4 x เดี๋ยวติดไว้1ลบ p ก็จุด6นะคะ อันหาความน่าจะเป็นที่คนไข้หายอย่างน้อยที่สุด 10 ถ้าโจทย์ให้เป็นข้อความมาต้องแปลงเป็นสัญลักษณ์เองอันความน่าจะเป็นเราจะใช้ f หรือ p ก็ได้ ส่วนในวงเล็บจะเป็นการระบุค่าตัวแปรสุ่มที่เราสนใจนะคะ หาอย่างน้อยที่สุด 10จำนวนคนไข้หายแทนด้วย x ใช่ไหมคะจำนวนคนไข้หายเนี่ย คือค่าตัวแปรสุ่ม อันจำนวนคนไข้หาย x นะคะ ตั้งแต่ 10 มากกว่าเท่ากับ 10 เอาอะไรบวกกันบ้างคะก็ต้องเอา f10 บวก f11 บวกไปจนถึง f15 นะคะ สัญลักษณ์ความน่าจะเป็นจะใช้ f หรือใช้ตัวอักษร p ก็ได้นะคะ อันนี้เพิ่มคำถามอีกอันนึงนะคะ หาความน่าจะเป็นที่คนไข้หายมากกว่า 1 คน f วงเล็บ x มากกว่า 1 ตัวนี้อ่านว่าความน่าจะเป็นที่คนไข้หายมากกว่า 1 คนงั้นตรงนี้เราต้องเอาอะไรบวกกันบ้างคะ มากกว่า 1 ก็คือตั้งแต่ 2 ใช่ไหมคะ มันก็ต้องเอา f2 บวก f3 บวกไปถึงไหนคะ บวกไปถึง f15 แล้วเราจะเห็นว่า เวลาเราคำนวณ f2 f3 f4 ไปจนถึง f15 การคำนวณจะค่อนข้างยาวใช่ไหมคะ ใช้เวลามาก มีวิธีไหนไหมที่จะคำนวณได้สั้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณอีกวิธีหนึ่งที่จะคำนวณได้สั้นลงนะคะ เรารู้ว่าคุณสมบัติการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเป็นไงคะ ถ้าเราค่าความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม แต่ละค่าบวกเข้าด้วยกันนะคะ ความน่าจะเป็นของค่าตัวแปรสุ่มทุกค่า ในการแจกแจงเนี่ยบวกเข้าด้วยกันจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอใช่ไหมคะ อย่างตัวนี้เรามีค่าตัวแปรสุ่ม 0 ถึง 15 หมายความว่าถ้าเราเอาค่า f0 บวก f1 บวกไปจนถึง f15 เป็นเท่าไหร่คะ มีค่าจะมีค่าเท่ากับ 1 อันนี้คือคุณสมบัติการแจกแจงความน่าจะเป็นที่เราเคยเรียนมานะคะ ซิกมา fx for all x จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ เราก็จะเอาประโยชน์ตรงนี้มาใช้นะคะ จะมาเขียนใหม่ตรงนี้นะคะงั้นถ้าเราเอา f0 บวก f1 บวกไปลึกจนถึง f15 จะมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะ คราวนี้ตรงนี้เราสนใจความน่าจะเป็นที่ x มีค่าตั้งแต่ 2 ก็คือสนใจ f2 บวกถึง f15 เราลองเทียบกับสมการนี้ งั้นถ้าเราอยากได้ f2 บวกถึง f15 ทำไงล่ะคะ ก็ย้ายข้าง f0 กับ f1 ไปใช่ไหมคะ มาทางด้านนี้เพราะฉะนั้นก็เป็น1ลบ 1ลบอะไรคะ f0 ลบ f1 ก็จะมีค่าเท่ากับ f2 บวกจนถึง f15 ได้ไหมคะงั้นการคำนวณอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเอา1ตั้งนะคะ ลบความน่าจะเป็นของค่า ก่อนของค่าตั้งแต่ต้นนะคะ ก่อนถึงค่าที่เราสนใจตรงนี้นะคะ ก็คือ1ลบ f0 ลบ f1 มีค่าเท่ากับเอา f2 บวกกันจนถึง f15 งั้นกรณีที่เราจะหาความน่าจะเป็นของ x ค่าต้นๆ บวกไปจนถึงค่าสุดท้ายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้แทนการคำนวณก็จะสั้นลง อีกวิธีหนึ่งก็คือเราไปใช้ค่าจากตาราง แต่ว่าในคอร์สนี้เราไม่ได้ให้ใช้ตารางนะคะ ให้คำนวณตามสูตรตรงนี้ออกมา อีกข้อหนึ่งนะคะ หาความได้เป็นที่มีผู้หายจากโรคอย่าง ตั้งแต่ 3-8 คนงั้นเวลาเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ความน่าจะเป็นตรงนี้เราจะแทนด้วย f หรือตัวอักษร p ก็ได้นะคะ ส่วนในวงเล็บก็เขียนค่าตัวแปรสุ่มที่เราสนใจค่าตั้งแต่ 3-8 ใช่ไหมคะ x มากกว่าเท่ากับ 3 น้อยกว่าเท่ากับ 8 นะคะ งั้นก็เอา f3 บวกกันจนถึง f8 นะคะ แล้วความน่าจะเป็นของ x แต่ละค่าตรงนี้เราก็ไปแทนค่านะคะ คำนวณเสร็จแล้วก็จับบวกกัน อาจารย์ย้อนกลับมาที่ตรงนี้นิดนึง ตัวแปรสุ่มทวินาม ค่าของมันเราจะเห็นว่าเป็นจำนวนเต็ม งั้นตัวแปรสุ่มที่มีค่าเป็นจำนวนเต็มจัดเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไหนคะ เป็นตัวแปรสุ่มชนิด ไม่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ เป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องงั้นตัวแปรสุ่มทวินามเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง ตอนที่เราเรียนเนื้อหา กลางภาคนะคะ เรารู้สูตรการคำนวณค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องด้วยไม่ต่อเนื่องด้วยเราเรียนไปหมดแล้วนะคะ สัญลักษณ์ค่าคาดหวัง หรือค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มนะคะเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ ex หรือมิวห้อย x ก็ได้ใช่ไหมคะมิวห้อย x ก็ได้นะคะ สูตรมีว่าไงคะ ค่าคาดหวังหรือค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องสูตรการคำนวณเป็นไงคะซิกมา x คูณ fx อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะ อันการคำนวณตรงนี้ ก็คือเอา x ทุกค่า x แต่ละค่านะคะมาคำนวณโดยเอา x แต่ละค่าคูณความน่าจะเป็น ของค่าใครค่ามันนะคะคูณเสร็จแล้วก็จับบวกกัน คราวนี้ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่ม ตามข้อนี้งั้นการคำนวณจะเป็นยังไงก็คือเราต้องเอา0คูณ f0 ใช่ไหมคะ เอา1คูณ f1 ไปเรื่อยจนถึง 15 คูณความน่าจะเป็นของค่า 15 นะคะ แล้วเราจะเห็นว่าการคำนวณนี้ตรงนี้ค่อนข้างยาว สำหรับตัวแปรสุ่มทวินามซึ่งเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องเราจะคำนวณตามสูตรที่เราเคยใช้มาตรงนี้ก็ได้นะคะอีกสูตรหนึ่งที่ มีการพิสูจน์ คือตั้งหลักจากตรงนี้แหละแล้วก็ทำการพิสูจน์ออกมาจะได้สูตรอีกสูตรหนึ่งออกมานะคะอันสูตรค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มทวินามอีกสูตรหนึ่งก็คือ n คูณ p นะคะถ้าเราไม่ใช้สูตรดั้งเดิมตรงนี้นะคะ เราก็ใช้สูตร n คูณ p งั้นถ้าเราใช้สูตร n คูณ p จะเห็นว่าการคำนวณมันจะสั้นกว่าตรงนี้เยอะเลยนะคะ n ตรงนี้เป็น 15 ใช่ไหมคะค่า p เป็น 0.4 งั้นเพียงแต่เราเอาค่า n คูณค่า p เราก็จะได้ค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มทวินามของข้อนี้นะคะมันก็จะได้ 6เดี๋ยวเรามาสรุปสูตรตรงนี้นิดนึงนะคะ สูตรค่าเฉลี่ยความแปรปรวนแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มทวินามนะคะ สัญลักษณ์ของค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มก็ใช้ ex หรือ mu ก็ได้นะคะ ตัวแปรสุ่มทวินามค่าคาดหวังจะมีค่าเท่ากับ n คูณ p นะคะ ส่วนความแปรปรวนนะคะสัญลักษณ์คือซิกมากำลังสอง หรือ v วงเล็บ x หรือ var วงเล็บ x ก็ได้นะคะสูตรก็คือเอา n คูณ p คูณ q นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ square root ความแปรปรวน งั้นจากตัวอย่างคนไข้เมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาคำนวณค่าเฉลี่ยค่าคาดหวังมาคำนวณความแปรปรวนมาคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตามสูตรตรงนี้นะคะ หารค่าคาดหวังเท่ากับ n คูณ p ก็ 15 คูณจุด 4 ความแปรปรวนล่ะคะ n คูณ p คูณ q นะคะ 15 คูณจุด 4 คูณจุด 6 ก็ได้ 3.6 ส่วนบริเวณมาตรฐานก็ถอด square root 3.6 ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ จงหาความได้เป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า 2 3 ครั้ง จากการโยน 5 ครั้ง อันขั้นตอนการวิเคราะห์ที่ ว่าไปแล้วเมื่อกี้นะคะมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการวิเคราะห์ว่าไงคะ หาความน่าจะเป็นของอะไร สิ่งนั้นก็คือความสำเร็จใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะหาความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2 เพราะลูกเต๋าขึ้นหน้า 2 เป็น ความสำเร็จ วิเคราะห์ความสำเร็จได้แล้ว ถัดไปให้วิเคราะห์อะไรคะจำนวนครั้งของความสำเร็จข้อ 1.2 นะคะ ตามที่อาจารย์สรุป จำนวนครั้งของความสำเร็จ ก็คือสนใจหาความน่าจะเป็นที่ค่า x เป็นเท่าไหร่นั่นเองนะคะจำนวนครั้งของความสำเร็จในที่นี้ก็คือ x เท่ากับ 3 x เท่ากับ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวเอาค่า 3 ไปแทนในสูตร การทดลองสุ่มในที่นี้คืออะไรคะ ทอดลูกเต๋า การทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งคือ1การทดลองสุ่มแต่ว่าในที่นี้เราจะโยนไปทั้งหมด5ครั้งก็คือทำการทดลองสุ่มทั้งหมด5ครั้งนะคะเพราะฉะนั้น n เท่ากับ 5 นะคะ ความน่าจะเป็นของความสำเร็จเติมเองได้ไหมตรงนี้เติมอะไรคะ ความสำเร็จคือลูกเต๋าขึ้นหน้า2หันข้อความนี้ลอกมาใส่ตรงนี้นะคะความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2ในการทดลองแต่ละครั้งการทดลองในที่นี้ก็คือการโยนลูกเต๋า1ลูก ไปแต่ละครั้งนะคะ ในการโยนแต่ละครั้งคือโยนลูกเต๋า1ลูกแต่ละครั้ง อันเวลาที่เราโยนลูกเต๋าไปแต่ละครั้งผลลัพธ์เป็นไปได้ทั้งหมดมันจะมี6วิธีใช่ไหมคะก็คือแต้ม1 2 3 4 5 6ถ้าเราเขียนเป็น sample space ออกมานะคะ สมาชิกก็มี1 2 3 4 5 6 sample space ก็คือเซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม อันนี้ความได้เป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2เป็นเท่าไหร่คะจำนวนวิธีที่จะลูกเต๋าขึ้นหน้า2มีวิธีเดียวจำนวนวิธีที่เป็นไปได้ทั้งหมดมี6วิธีหารความได้เป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2ก็1ส่วน6นะคะ หาร p เท่ากับ1ส่วน6 1ลบ p 1ลบ1ส่วน6ก็คือ5ส่วน6อันนี้ก็คือความน่าจะเป็นของความไม่สำเร็จนั่นเอง หลังจากตรงนี้เราก็ไปแทนค่าในสูตรได้นะคะค่า x ที่เราสนใจคือหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ3ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2 3ครั้งนะคะ n เป็น5 p เป็น1ส่วน6 1ลบ p เป็น5ส่วน6 เดี๋ยวขอให้เรารู้จักการเขียน ความหมายของตัวแปรสุ่มทวินามก่อนนะคะ ตัวแปรสุ่มทวินามคือจำนวนครั้งของความสำเร็จในการทดลอง n ครั้งใช่ไหมคะ ตามโจทย์ข้อนี้ความสำเร็จคือลูกเต๋าขึ้นหน้า2แล้วก็ใส่ไปนะคะจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2ในการทดลอง n ครั้งก็คือในการทอดลูกเต๋าไปทั้งหมด5ครั้ง อันค่า x ก็เป็นไปได้คือ0 1 2 3 4 5นะคะ อันสังเกตว่าค่าตัวแปรสุ่มทวินามสตาร์ทที่0จบที่ค่า n นะคะอัน n อาจจะเป็น5เป็น10เป็น20ก็แล้วแต่ อันฟังก์ชันความน่าจะเป็นของการแจกแจงแบบทวินามตัวนี้ก็นำมาใช้หาค่าความน่าจะเป็นของค่า x ที่เราสนใจ อันตามโจทย์เราบอกว่าหาความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2 3 ครั้งสนใจค่า x เป็น3ใช่ไหมคะเราแทนด้วยสัญลักษณ์เป็นอะไรคะ f วงเล็บ3ใช่ไหมคะความน่าจะเป็นแทนด้วย f ลูกเต๋าขึ้นหน้า2จำนวนครั้งที่ขึ้นหน้า2 3 ครั้งก็คือ x เท่ากับ3จำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า2 3 ครั้งนะคะแล้วก็แทนค่าในสูตรเป็น5 4 3 1ส่วน6ยกกำลัง3ใช่ไหมคะ1ลบ1ส่วน6ก็5ส่วน6ยกกำลัง5ลบ3ตรงนี้เราก็คำนวณค่าออกมานะคะ ก่อนไปการแจกแจงพัวซองเดี๋ยวให้เราฝึกปฏิบัติ3ข้อนะคะ ก็ฝึกปฏิบัติ3ข้อนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเฉลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ อาจารย์ให้เทคนิคการวิเคราะห์โจทย์ไปแล้วนะคะมาแล้วก็วิเคราะห์ตามขั้นตอนที่อาจารย์สรุปให้ ให้เริ่มตรงไหนคะเริ่มตรงประโยคที่โจทย์สั่งให้คำนวณใช่ไหมให้คำนวณความน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ให้หาความน่าจะเป็นของอะไรสิ่งนั้นก็คือความสำเร็จ อันให้เราวิเคราะห์ว่าอะไรคือความสำเร็จความสำเร็จคืออะไรคะนายสมชายตอบถูก เขียนไปเองนะคะว่าอันนี้คือความสำเร็จ success อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ คือค่า x ที่สนใจ อันค่า x ที่สนใจก็คือ อะไรคือความสำเร็จได้แล้วใช่ไหมคะอะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จคือ x เท่ากับ 12 ถัดไปคือ การทดลองสุ่มของเราในที่นี้คืออะไรคะ จะเกิดความสำเร็จคือตอบถูกตอบผิดออกมาได้ คือจะได้ผลลัพธ์ ความสำเร็จ คือตอบถูกใช่ไหมคะ จะได้ผลลัพธ์ ความไม่สำเร็จความล้มเหลว ก็คือตอบผิดงั้นจะเกิดผลลัพธ์ตรงนี้ได้เราต้องทำอะไรคะ ต้องทำ ข้อสอบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการทดลองสุ่มในที่นี้ก็คือการทำข้อสอบแต่ละข้อ การทำข้อสอบแต่ละข้อคือ 1 การทดลองสุ่มนะคะ ทีนี้เราจะทำข้อสอบไปทั้งหมดกี่ข้อเราจะทำข้อสอบไปทั้งหมด 20 ข้ออันก็คือเราจะทำการทดลองสุ่มซ้ำกัน 20 ครั้ง ตัวนี้ก็คือค่า n นะคะเพราะฉะนั้น n จะ เป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนครั้งที่เราทำการทดลองสุ่มซ้ำทั้งหมด ในที่นี้เราจะทำข้อสอบทั้งหมด 20 ข้อ ก็เป็นการทดลอง สุ่มซ้ำกัน 20 ครั้งอัน n เท่ากับ 20 นะคะ ส่วน p คือความน่าจะเป็นของความสำเร็จอันตรงนี้เราต้องเขียนว่าไงคะ ความสำเร็จคือ ตอบถูกใช่ไหมคะ ความน่าจะเป็นที่สมชายจะตอบถูกนั่นเอง ความน่าจะเป็นที่จะตอบถูก ในการทดลองแต่ละครั้ง ความน่าจะเป็นของความสำเร็จใช่ไหมคะ ในการทดลองแต่ละครั้ง ทีนี้การทดลองก็คือการทำข้อสอบนะคะอันตรงนี้เราก็เขียนว่าความน่าจะเป็นที่จะตอบถูก ในการทำข้อสอบ แต่ละข้อ อันเวลาที่ทำข้อสอบแต่ละข้อโอกาสที่จะตอบถูกเป็นเท่าไหร่คะ เนื่องจาก นายสมชายไม่ได้ดูหนังสือ อันการตอบของเขาก็คือตอบโดยการเดาอันโอกาสที่สมชายจะ ตอบถูกหรือเดาถูกในแต่ละข้อเป็นเท่าไหร่ แต่ละข้อมีคำตอบให้เลือก5คำตอบก็คืออาจจะเป็นกขคงจใช่ไหมคะ อันมีถูกอยู่คำตอบเดียวอันโอกาสที่จะตอบถูกก็คือ1ใน5อันค่า p ก็เป็น1ส่วน5นะคะ อัน1ลบ p ก็1ลบ1ส่วน5ก็คือ4ส่วน5อันเราได้ค่า n เป็น20ได้ค่า p 1ส่วน5 1ลบ p 4ส่วน5เสร็จแล้วค่า x ที่สนใจ 12 เราก็ไปแทนค่าในสูตร fx เท่ากับ ncx ได้แล้วนะคะอันข้อนี้เราก็ไปคำนวณต่อนะคะ แทนค่าต่างๆ เฉลยจารย์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ไปดูว่า คำนวณออกมาตรงกับเฉลยไหม ส่วนข้อ 1.2 ค่าเฉลี่ยค่าความแปรปรวนมีสูตรให้ใช้แล้วใช่ไหมคะ ค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มทวินามสูตรคืออะไรคะ n คูณ p ความแปรปรวนสูตรคืออะไรคะ n คูณ p คูณ q นะคะ ถัดไปดูข้อ 2 นะคะ วิเคราะห์เหมือนเดิมนะคะ อะไรคือความสำเร็จ อะไรคือจำนวนครั้งของความสำเร็จ เราจะหาความน่าจะเป็นของอะไรคะ เรือเดินสมุทรอย่างน้อย 3 ลำจาก 5 ลำจะกลับมาโดยปลอดภัย ผลความสำเร็จในที่นี้ก็คือเรือกลับมาโดยปลอดภัยใช่ไหมคะ เป็นความสำเร็จ ส่วนกลับมาโดยปลอดภัยอย่างน้อย 5 ลำอย่างน้อย 3 ลำจาก 5 ลำ ตรงนี้ก็คือจำนวนครั้งของความสำเร็จ คือค่า x ที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นอย่างน้อย 3 สนใจ x ค่าอะไรมั่งคะ อย่างน้อย 3 ก็เป็น 3 4 5 เพราะฉะนั้นค่านี้ก็คือเราสนใจหาความน่าจะเป็นของ x เป็นช่วง คือช่วงตั้งแต่ 3 ถึง 5 นะคะ ความสำเร็จคืออะไรได้แล้วจำนวนครั้งของความสำเร็จหรือค่า x ที่เราสนใจ